สวัสดีครับว้าววันนี้ผมพามาชมต้นมะนาวครับต้นนี้ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยถ่ายมาเลยครับ ว้าวว้าวดูลูกครับลูกดกมากครับผม อ๋อ นี่นะครับอันนี้อันนี้คือต้นต้น ต้นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับนี่ครับตั้งแต่ที่เคยถ่ายมานะครับแต่อยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆนี่ครับโอ้โห ใหญ่มากครับผม นี่ครับพาชมรอบๆเลยครับนี่ครับ ครับอุ้ยลูกมะนาวก็ใหญ่มากครับนี่ครับ นี่ครับ ครับนี่คือผลผลิตเขาออกทั้งปีนะครับมาทีไรนี่ก็ออกตลอดนะครับนี่ครับลูกมะนาวต้นนี้นี่ไม่เคยขาดเลยนะครับนี่ครับจะมีน้ำตลอดมี ลูกมะนาวออกตลอดนะครับนี่ครับลูกใหญ่มาก ดกมากด้วยครับนี่ครับโอ้ยต้นเริ่มเทิมเลยครับนี่ครับ ลูกดกมากครับแล้วก็ออกทั้งปีนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหเพื่อนๆดูดิดูดิดูดิเดี๋ยวผมค่อยๆแพนไปครับอันนี้เป็นต้นเดียวกันหมดเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ เป็นต้นเดียวกันหมดเลยนะครับนี่เขาแผ่กิ่งก้านสาขามาเนี่ยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่ครับมาถึงต้นนี้นะครับแล้วก็จะมีแยกออกมาอีกหนึ่งกระถางครับก็จะเป็นต้นของต้นนี้นะครับ แต่โดยรวมๆนะครับนี่ครับถ้าแพนมาจากฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นต้นของเขาหมดเลยครับต้นใหญ่มากครับ ครับผม โอ้โหดูดิอันนี้ใบนะครับอันนี้ลูกนะครับนี่ครับนี่ครับ พอถ่ายพอแพนไปตรงไหนก็เจอลูกเต็มไปหมดครับผมเพื่อนๆดูดิดูดิอันนี้ช่อเดียวนะครับเนี่ยเนี่ยมีต้องห้าลูกปะ โอ้ยดกมากครับผมครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะนาว ต้นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยถ่ายนะครับสุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ อุดมสมบูรณ์มากครับนี่ครับต้นเนี้ยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ มีลูกมะนาวออกตลอดทั้งปีนะครับเนี่ยมาที่ไรผมก็เห็นมีลูกมะนาวออกตลอดนะครับเนี่ยไม่เคยขาดเลยครับ มะนาวต้นนี้นะครับผมครับ เยอะมากว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวดูดิครับเนี่ย ว้าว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 ดกมากครับทุกคนดู โอ้โหดกจริงๆครับนี่ครับ ผลผลิตออกทั้งปีนะครับเนี่ยครับอุดมสมบูรณ์มากครับ ต้นมะนาวที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยทำมานะครับเนี่ย ใหญ่มากครับทุกคนดูดิ ลูกก็ใหญ่ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไป โอ้โหลูกเริ่มเทิมนะครับนี่ครับมะนาวครับนี่นี่ต้นมะนาวใบมะนาวลูกมะนาวครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ